ทุกคนคือเราสงสัยมากเลยอะว่าไอ้นี่มันคืออะไร เข้าบทบาทสมมุติ มันคืออะไรก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันชุบ โร Dandy's World แต่เป็น role-play loading เหมือนกันเป๊ะเลย Welcome to Dandy World Roleplay แล้วไงต่อ เข้ามาได้ไงเนี่ยตายละ เฮ้ยเดี๋ยว ไอตัวฟองนี้มันมาจากไหน เจนดี้ก็มา โอ้ตายละฉันจะบ้าตายแล้วดูทวิตเตอร์สิ ไม่ใช่แล้ว อันนี้อะไร เรามาได้ด้วยเหรอโอ้ผ่านไปไม่ได้แฮะ ผ่านไปได้นี่มันคือเฉียดสุดๆเราไปดูหน่อยสิ เฮ้ยร้านอีเตอร์หายไปไหนอะ แดนดี้ปะปายหายไปไหนวะ <laughs> ว่าเราสามารถไปบทบาทสมมุติได้ไหมเดี๋ยวเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนั่นใครนะ ตายละ โอ้เต้นมาอยู่ในล็อบบี้ได้ไง ฉัน ไม่อยากจะตอแหลนะ เดนดี้ผมมาจากไหน อยากจะขำกับเกมนี้มากเลย ขอกลับไปเป็นกรุ๊ปก่อน แต่ว่าอยากใส่คอนโมนานแล้วอะคอนโมอยู่ไหนอะ โอ้นี่ไงคอนโม อยากใส่คอนโมนานแล้ว <laughs> แต่ไม่ได้ใส่คอนโมเล่นนะเสียดายแทนเลย ว่าแต่สเปาอยู่ไหนวะสเปาอ้ออยู่นี่ อ่ะ น่าเสียดายมากที่มันไม่ใช่ความเป็นจริง คอนนี้ก็มา มันจะหลุดโลกเกินไปแล้ว เพเบิลขอเป็นเพเบิลหน่อย ไม่ เหลือจะเชื่อใคร แม้แต่บาซี่ก็มาขอดูบาซี่หน่อยสิบาซี่น่ารักมากเลยค่ะ บาซี่ปาตาก้า แต่เราไม่สามารถเข้าไปเล่นได้ใช่ไหมเราต้องอยู่แต่ในล็อบบี้เนาะ ใช่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแม้แต่ตัวที่ฉันไม่มียังมีเลยคิมโปก็มา skin ดิฟเฟน คอนนี่มี skin ไหม โอ้ก็เหมือนเดิมนะเหมือนกับที่เรามีในเกมปกติเลย แต่เอาจริงเอาจริงเอาจริง ไหน ฉันอยากจะบ้าตายขอแจ่งเป็นจิงเจอหน่อย อะไรวะเนี่ย เอ๊ะขึ้นไปได้ไงอะ แล้วไข่มันเป็นเชลลี่นะ ขึ้นไปได้ไง จะบ้าตายปะ ฉันจะบ้าตายปาดไปปาดไปนี่มันแบบอะไรนี่มันเกมบ้าอะไรกันเนี่ยเฮ้ย ขึ้นไปไม่ได้ อ่ะแล้วไปดูทวิตเตอร์หน่อยสิ ทวิตเตอร์กรุ๊ปแล เอ็กเซเลสคืออะไร กลายเป็นกรุ๊ปไปแล้ว นี่แปลว่าเราสามารถเป็นทวิตเตอร์ได้แต่ต้องอยู่ในล็อบบี้เนาะ ไม่อยากจะเชื่อเลยแม้แต่แดนดี้ยังตามได้เลย แล้วฉันเข้าไปเล่นอะไรได้ไหมเนี่ย สนุกมันคืออะไร สวัสดียาร่า ไหนทวิตเต็ดคอนนี่ลองใส่ ทวิตเต็ดคอนนี่ โอ้แปลว่าทวิตเต็ดที่เราเคยเจอมันจะอันนั้นใช่ไหม แปลว่าทวิตเต็ดที่เราเคยเจอเราสามารถนั้นได้ใช่ไหมอึ๊บไหน คอน คือมันจะเหมือนไปไหนเนี่ย คือมันก็เหมือนกับ Garden View นะแต่ว่า มันไม่มีการแต่ง ขอเปลี่ยนเป็น Twisted Group แป๊บ และทำอะไรได้ไหมชึบ ชึบไอชึบไอชึบไม่มี อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม เหมือนจำได้ว่าเรามี research เชลลี่นะนี่ไงนี่ไงนี่ไง จึ๊บ เชลลี่ เหมือนทวิตเตอร์ที่เราเคยเจอในโหมดปกติก็คือเราสามารถแต่งได้ เฮ้ยตีตี้ก็เป็นได้เหรอ ไหนดูสิ กูเกลียดตัวนี้สุดๆ ทำไมมันต้องมานั่งคลานเป็นเต่าเป็นตะ อยากจะบ้าตายกับอันเนี้ย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ใครมันเอามาทำเนี่ย บอกเทนก็มา อืม อืม อืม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  อืม บ้าตายอ่ะ ไหนเปลี่ยนไปเป็นป๊อปปี้ได้ปะ อืมอืม อืมอืมป๊อปปี้ป๊อปปี้ แปลว่าเราสามารถเป็นทวิตเตอร์ที่เราเคยเจอ โอ้โห เจ้านี่เคยเจอแดนดี้ จะบ้าตุย อ่ะ แอตโต แอตโต อ่ะเป็นใบนี้ได้ไหมเดี๋ยวมันจะส่องสว่างหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราเป็นสเปาได้ด้วยเหรอปึ๊บแป๊บ เหมือนจำได้ว่าเคยเจอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเป็นเพเปิลดีกว่า เออ ทำไมแกมีสองขาเพโบเพโบกับ ทวิตเตอร์ที่เราไม่เคยเจอมาจากนั้นสินะ เรายังไม่เคยเจอเดนดี้เลย ลองเป็นกิตเทน อืม อือหือ ก็คือกิตเทนวิ่งแบบเร็วเหรอ แต่ถ้าเราเป็นลอตเตอร์อะ เออ ตูนลุมคือ ว้าวห้องของตูนนั่นเอง อีบียองยายอาจิมีจิ จะบ้าตาย ลองเป็นสแคปสิ ว้าว กลับไปดีกว่า ฟังโฮมรูม เกมที่มันเกมอะไรเนี่ยแทบจะขำทุกครั้งเลยอะ โอ้อันนี้เป็นรองจอดรถอุ้ยขับอุ้ยปั่น machine ปั่น machine ไม่ได้ หรือว่าเราต้องเป็นตูน เรามาลองเป็นจิงเจอมาปั่น machine ก็อันนั้น ลองไปเป็นตัวอย่างที่ชาติที่น่ารำคาญที่สุดของฉันดีกว่า ว้าวสวัสดีจ้ะ ว่าแต่ Project Room คืออะไรอะลองกดไปสิ โอ้ Project Room กลับไปล็อบบี้ดีกว่า งั้นเราไปเป็นสเปากันเถอะ ลองเป็นยาตาแป๊บ สวัสดียา ขาแกหายไปไหน แกนั่งอยู่เหรอ คือแกไม่คิดจะใช้ขาเลยเหรอ อยู่อย่างนี้ ซุกตัวแบบซุกตัวในผ้าห่มแล้วก็ให้ขาเดินอ่ะ เพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ยชึบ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 ตอนวิ่ง ใช้ขาขยับนิดนึงแล้วก็ขา แล้วก็ไอ้สปริงเด้งดึง ไปเป็นนายชิมโปกันเถอะ นายชิมโป นายชิมโปที่เซนสายตาไกลของฉันน่าเกลียดมาก ไปดูโคโค่กัน กระโดดกระโดดเป็นกระต่าย ไป ทีนี้ไปดู ลูอี้ ชึบ ใช่ ก็ไม่มีอะไรมากเลย ลองไปเป็น Flutter สิ Flutter โอ้ Flutter จะเริ่มหมึกซึมหรือเปล่าเนี่ย อ่ะไล่บินอิงตัว N N ไป N มา ลองไปเป็น Flutter กดไม่ได้ Flutter เป็นไง เป็นไง มา ตัวที่เรายัง ไม่ได้นั้นก็ไม่ ไปเป็นสเปากัน ตัวใหญ่ไปทางนายสเปา ใหญ่ขนาดนี้ฉันไปเป็นคอนโมดีกว่า ลองไปเป็นจิงเจอ แมปอะไรอีกเนี่ย มันคือแบบให้เราเห็นลักษณะของอีทวิต พวกทวิตเต็ดอะไรอย่างนี้เหรอ ลืมลาโซ่กับลาโซ่เลย ขยับได้ด้วยไอ้ลาโซ่กับลาโซ่เอ้ย ไป เอา แกเป็นแดนดี้ไปทำไมกัน แกจะเป็นแดนดี้ในร้านขาย เดินผ่านสเปา โอ้ แล้วคือขับกับโรเจอร์มากสุดอะเดี๋ยวไปดูรูดี้ก่อน รูดี้ จมูกสงแสง สบายสบาย แล้วคือขำกับลอดเจอร์สุดอะ จะขำตายอะ ทำไมฉันเป็นแค่แคปซูลเตี้ยๆอย่างนี้ อะไรเนี่ยมีอันนี้ เอ็กแซกยังไงวะ อ่ะมาเริ่มจากอันแรกเลย มา ไฟจากไหน Reaction ก็ประมาณนี้แล้วเนาะไปเป็นกรุ๊ปกัน ไปดู reaction ของกรุ๊ปกันดีกว่า แล้วคือท่าวิ่งของโกคืนนั้นนะ ตอนกูของเรา เย้ ต้องทำยังไงถึงจะผ่านเข้าไปในนี้ได้วะ ปะช่างเถอะเราไปดู reaction มันดีกว่า Attack ชึบ แล้วก็ชึบ ก็มีแค่สองอย่างเนาะ ไหนดูเป็นลาโซ่กับดาโซ่ซิต้องมี action reaction สักอย่าง ไหน reaction attack close eye open eye sit close eye attack eye attack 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 ก็เป็นอะไรไม่ได้อะ เป็นคอนนี่สิคอนนี่ต้องมี reaction ล่องหนอะไรงี้หรือเปล่าเนี่ย มาดู reaction บ้าง โอเค reaction ก็ไม่ได้มีอะไร ลองคอสโม คอสโมจะมีอะไรไหมเนี่ย มา กดผิด reaction ไม่แต่ attack เหรอ เราใช้ใครบ้างนะ ลองยัตต้าคอมมอนดีกว่าเกลียดตัวนี้สุดแล้วตัวนี้ Attack Attack Face ชิป นี่ชิป วิ่ง normal face โอเค แค่นี้จบ Twisted ไปนี่มันจะมีแนวอันนี้ไหมนะ เปิดไฟเปิดแสงอะไรอย่างนี้ ไหลใส่ action attack แค่นั้น เอาจริงเหรอ อ่ะลองมาเป็นเชลลี่ เชลลี่มิลลิแท็กไหมก็แค่ attack แค่นั้น ทิชาดูสิมีอะไร ทิชาเป็นบ้านของฉัน <laughs> ลองดู reaction attack อ่ะ ใช้ไม้ปะ ใช้ไม้กวาดเนี่ยนะ ถามจริง คือเหมือนออกแบบมาให้เราอะเห็นลักษณะของ Twisted แล้วก็ตูนแต่ละตัว และทำไมทูโดมันคานตอนวิ่งเนี่ย ตอนเดินประมาณนี้ แล้วดูซ้ำก็มีแต่ attack ไม่ดูหรอกว่า attack ไง มาดูจิงเจอร์ไหน attack เชื่อ normal face แต่บ้าตากับส่วนนี้ อยากแต่งเป็นวีอ่ะ เริ่มจะน่าเบื่อเราไม่สามารถที่จะซื้อของอะไรได้เลยแดนดี้ถ้าเราพิมพ์แชทมันจะเป็นไงนะลองพิมพ์ปุ๊บขึ้นเป็นงี้เลยอ่ะแล้วเราสามารถแต่งเป็นตัวที่เราไม่มีอย่างไบนี่กลิเทนจิงเจอร์ลัสโซดัสโซหลอดเจอร์ไปลองแต่งเป็นวีกันหางแกหายไปไหนวีลองแต่งเป็นโคเจ้าหญิงหน้าบึ้ง สวัสดีหญิงหน้าบึ้ง ลองโคโค่ ฮะ จะขำกับทุกอันน่ะ ชาลีชีI think เหมือนสร้างมาให้เราดูลักษณะของ character แต่ละตัวก่อนที่เราจะซื้ออะ เราก็แทบจะรู้ทุกอันแล้วนะ เพราะเราเคยเจอมาทุกอันแล้วโบเบตโบเบตโอเค โบเบตอ้วนไปปะ ฉันอยากจะบ้าตายกับอันนี้ แล้วก็ normal face อ๋อ ตูนสามารถทำ เราสามารถรู้หน้าของตูนได้ใช่ปะ มาดูหน้าของแอตโตกัน เราอยากรู้มากเลย ว้าวลองดูนะเฮิร์ต โอ้ ตึงตึงตึง แดนดี้มี heart face ไหมแดนดี้ฮะแดนดี้แกมี heart face ไหม ชึบ โอ้โห heart นี่ heart face เหรอ ดูไม่เหมือน heart face เลยอะ ลองไปดู กู เรามีกูเป็นของตัวเองอยู่แล้วดัง ชึบ heart face อ่ะยิ้มไม่เห็น ทำหน้าแบบนี้ให้เห็นฟันเลย ลองฟลาเติ้ลเราแทบไม่เห็น เราแทบไม่เคยมีเวลาสังเกตหน้า heart ของเขาเลยนะเพราะ normal face heart face ขยิบตา ไหนสวัสดีครับคุณโค คุณพี่มิสโลก heart face คือสามารถเห่าได้ด้วยเหรอ อ๋อ ลองดูเพจโบสิ เพจโบสวัสดี normal face blink face heart face อย่าบ้าตายอย่า มาไปต่อที่จีจี้ แทบไม่เคยสังเกตเลย ชึบ เฮิร์ตเฟส หน้าตาแบบอันนี้สุดแบบอย่ามายุ่งกับฉันเถอะ คอนนี่เหมือนจะเป็นแบบหลับตาปีอย่างนั้น อ้อจริงด้วย เราจะเป็นน้องบาซี่กัน ตอนช่วง มัน เฮิร์ตเฟส เฮิร์ตเฟส เรากดเฮิร์ตเฟสไม่ได้อะช่างเถอะ ไปดู reaction เฮิร์ตเฟสกัน น้องเฟส ไปดูตูนต่อไปกัน ดาโซกับดาโซ อยากได้ตัวนี้อ่ะ เขาน่ารักจัง ไปดูเฮิร์ตเฟสกัน เฮิร์ตเฟสลาดาโซยิ่งเศร้าอ่ะ ไปต่อ ที่สเปรา สตรอเบอร์แหละสตรอเบอร์แหละที่ชื่อว่าดอกไม้ ชึบ ทิชาสิ ของเราเป็นขาวดำมันก็เลยอย่างนี้ ชื่อ น้ำเสร็จเฮิร์เฟส โอ้ ไปตอนซี่สคราด้า คือเพลินมาก นี่ เฮิร์ตเฟส ตัวสุดท้ายที่เราอยากจะลองแล้วตอนนี้ ยาดา ยาดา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  หน้าแบบขยิมมาก ซิก โอ้ย คืออยากจะกรีดลั่นกับอันนี้ แต่สิ่งนี้คืออยากจะกรีดลั่นมาก คือใครที่อยากไปเล่นนะก็ไปที่ประตูตามเราเดี๋ยวเราจะกลับไปล็อบบี้ก่อน เราอยากกลับไปที่ล็อบบี้จะแย่แล้วเนี่ยเราอยากกลับไปเล่นของเรา Dandy's World คือ นั่งเล่นจนปวดแขนปวดขาจนจะอันนั้น เนี่ยคือแบบ มันเรื่อง คือแบบหลังจากนั้นก็แบบ กลับมาเป็นเหมือนเดิมมีแต่ตูน คืออันนั้นมากเลยอะเกี่ยวกับคลิปนั้นอะ แล้วคือคลิปนั้นมีทุกตัวละครให้เราอันนั้นเลยอะคือแบบโชคดีมากเลยอะ แต่ดูเหมือนเราจะไม่สามารถเข้าลิฟต์ไปได้เลยนะ เอาล่ะใครที่อยากเล่นก็ทำตามเราเลยนะหลังจากเข้ามาแบบนี้ก็ให้กดไปที่ประตูอันนี้แล้วมันก็จะพาเราไปที่ roleplay ซึ่ง roleplay เราก็ทำแบบ คลิปตลอดมานี่แหละเอาล่ะใครอยากให้ฉัน เล่นแล้วก็เล่นมาได้เลยฉันมีตูนดังนี้ อยากให้เล่นอะไรมาเล่นได้เลย เม้นมานะ บ๊ายบาย จะบ้าตายกับคลิปนี้แหละ